สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ราคาผืนละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเนื้อผ้านุ่มๆเนื้อผ้าเนื้อละเอียดวันนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละสองร้อยบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะซื้อสี่แถมหนึ่งซื้อสี่แถมหนึ่งคุณลูกค้าคะซื้อสี่ผืนนะคะจ่ายเพียงแปดร้อยบาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผ้าขาวม้าทั้งหมดห้าผืนนะคุณลูกค้าคะจากปกติ หนึ่งพัน บาทวันนี้ลดเหลือเพียงแค่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถแจ้งทางร้านได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะจะจัดทำป้ายชื่อโลโก้ให้ฟรีนะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อเริ่มต้นสั่งซื้อเริ่มต้นที่ห้าสิบชิ้นขึ้นไปคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะจัดทำให้ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อละเอียดนะคะสีสันสวยมากวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาวันนี้เพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งร้อยชิ้นอีกหนึ่งร้อยผืนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยคุณลูกค้านะคะจะซื้อนะคะนำไปจำหน่ายขายต่อทางร้านของเราก็มีราคาส่งรวมไปถึงนะคะทางร้านของเราจะแพ็คให้ด้วยนะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆให้เป็นแบรนด์ของคุณลูกค้าเองเป็นนะคะแบรนด์ของร้านค้าของคุณลูกค้าเองเลยแล้วคุณลูกค้านะคะก็สามารถไปเปิดรับออเดอร์เพิ่มเติมได้อีกแล้วคุณลูกค้านะคะก็ให้ทางร้านของเรานะคะเป็นคนจัดทำให้ในเรื่องของป้ายชื่อของลูกค้ารวมไปถึง packing นะคะจัดส่งฟรีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราบริการให้คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อนะคะเปิดรับออเดอร์ได้เลยถ้ามีหน้าร้านอยู่แล้วถ้าคุณลูกค้ามีหน้าร้านอยู่แล้วสนใจนะคะนำผ้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานำไปวางจำหน่ายติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะเรามีราคาส่งเรามีราคาส่งด้วยนะคุณลูกค้าคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชอบผ้ารูปแบบไหนนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดวันนี้เพิ่มเติมมาทั้งหมดวันนี้เพิ่มเติมมาทั้งหมดหนึ่งร้อยผืนเลยนะคะคุณลูกค้าคะวันนี้เพิ่มเติมมาให้ชมให้ช็อปทั้งหมดหนึ่งร้อยผืนเลยค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้านะเลือกชมเลือกช็อปได้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะอยากเลือกผ้าอยากเลือกสีผ้าเองใช่ไหมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านำเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดนะนำไปเพิ่มเพื่อนนะนำไปเพิ่มเพื่อนนะคะในแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะร้านแม่มะลิผ้าไทย